คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้น ไม่ควรทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับผมมาวันนี้เราอยู่กับเกมสาวถ้ำอีกเช่นเคยนะครับ แม่สาวถ้ำของน้อยของเราเองอะมาวันนี้เฮียเอาทุนมาแค่300 บาทเท่านั้นนะครับผม เอาทุนมาแค่300 บาทเท่านั้นเรากด bet 10 บาท30 ครั้งอัตโนมัติไป ดูซิว่าวันนี้มันจะ รอดหรือว่าจะร่วงกันนะครับ ไปยาวๆ ไปยังไงยังไงดอกนี้ scatter มาครับแต่ว่าไม่ลงเนาะ ไป ดอกนี้ยังไงโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำก็มาซะแล้วครับโอ้โหติดเฉย พูดไม่ทันขาดคำเท่านั้นเองทุกคน เชื่อของจริงจัดสาวถ้ำของจริงมากอ่ะไป10ฟรีเริ่ม bet 10 บาทไป ยังไง ดูดิเกลือหรือเปล่าเกลือหรือเปล่า เกลือหรือเปล่ายังไงยังไง เย็ดเย็ด ยังไงล่ะ เกินไปโอ้โหไม่ติดเลยไม่ใช่ละไม่ใช่ละยังไงล่ะ สวย700โอ้โหเกินไป คูณ8ยังไงยังไงวายสวยดิสวย โอ้โหไปต่อวายมาวายมายังไง ทำงานครับทำงานหมดข้างหน้าชนะ โอ้โห bet 10 บาทเท่านั้นทุกคนดูดิ bet 10 บาทเท่านั้นครับจบไปที่ 1,452 บาทนะอ่ะไปเหลือ4 free spin นะ ไปต่อ ไปยังไงเหลือ2ไป ต่อครับยาวๆยาวๆโอ้โห bet 10 บาทเท่านั้นแป๊บเดียวนั่นเองทุกคนดูตอนนี้บวกมา1,000 กว่าบาทแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหวายมาขนาดนี้ ไม่เว้ยวายก็ทำงานเว้ยไปต่อโอ้โห scatter scatter ยังไงยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหไม่นะไม่นะยังไงล่ะยังไงคูณ20แล้วยังไงยังไงต่อโอ้โห จบไปที่ 1,541 บาทนะทุกคนอ่ะมาไหนๆก็บวกแล้วก็ใส่ต่อไปเลยมา ใส่ต่อไปเลยเพิ่ม bet ไปเลยทุกคน อ่ะ30รอบไป ต่อ ไปยังไง ยังไง scatter scatter อีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหมึงลงปะโอ้โหไม่มาวะยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงครับลุ้นลุ้น โอ้โหติดเฉยท่านผู้ชมเปลี่ยน bet เท่านั้นแหละเปลี่ยน bet ปุ๊บมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหกำไรล้วนๆเลยทุกคนแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะ ยังไงล่ะยังไง ไป โอ้โห เกินไป โอ้โหไม่ติดเลยว่ะยังไงดอกนี้ โอ้โห เกินไป โอ้โห โอ้โหเอาดิเอาหน่อยเอาหน่อยสาวถ้ำเอาหน่อยแค่นี้เองเหรอ โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นไป โอ้โห210 บาทได้อยู่ทุกคน ไปต่อ ว่าไป โอ้ยเจอบ้าง เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่โอ้โห scatter มากาตาชิโยม5ตัวนะโอ้โห เกินไป ไปอย่ารอทุกคนไปครับ bet 30ด้วย bet 30 bet 30 scatter 5ตัวยังไงดอกนี้โอ้โห ไปครับทุกคนโอ้โหต่อเนื่องนะ อย่างต่อเนื่องนะอ่ะ ยังไงดอกนี้ยังไง อุ้ยไม่ติดเลยมาดิเอาดิ โอ้โหสวยวายมา วายมา วายมาเท่านั้นแหละ300วายมาอีกทำงานเนี่ยทำงานอย่างต่อเนื่องนะ1,400โอ้โหทำงานอย่างต่อเนื่องครับคูณ16เท่านั้นแหละ1,700ครับทุกคนโอ้โห 1,700ตกไปที่ 3,624 บาท super mega นะครับโอ้โห ของจริง เอาเรื่องจ้าโอ้โหตอนนี้เวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งครับทุกคนโอ้โหเวลานี้แจกจริงจัด ไป โอ้โห บวกมาขนาดนี้เลยเหรอคูณ22นะทุกคนโอ้โหเกินไป โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นวะ โอ้โห ไม่เป็นไรนะถ้าว่างไม่เป็นไรนะเราได้กำไรมาจุกๆแหละเหลือจัด จบไปที่660รวมเงินอ่ะ รางวัลโอ้โหทุกคนเกินไป 5,298 บาทครับท่านผู้ชมโอ้โห มาทุกคนครับ ดูดิ เฮีย ลงทุนไปไม่เท่าไหร่เองเฮีย ได้มา 7,264 บาทเฮียลงทุนไปแค่200นะครับกำไรมา 7,000 โอ้โหทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมเฮียขอตัวลาไปก่อนนะอ่ะใครที่ชอบคลิปนี้เฮียฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะครับไว้ครั้งหน้าเฮียจะมาลงคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูกันนะครับ คลิปนี้เฮียขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ